ไม่ได้มุ้ง
ครั้งเดียวเลย
เอาให้ให้ไปขวด เผื่อกินขนมจีบแล้วติดคอ
ไปเอาชาเขียวอีกขวดนึง
เอาไหม
ไอ้วันนั้นต้องไงนี่
ไว้ก่อนไว้ก่อน
นอนไม่หลับไม่เอา กินโค้กจะได้ไม่ง่วง
ไม่กินโค้กก่อนนอนนะไป ห้ามกินโค้กห้ามกินโค้กก่อนนอน
ทำไมอ่ะ โอ้
ของง่ายมาของชอบ
กาแฟก็เอาไม่อยู่
ระดับไป
เอาอะไรอ่ะ
ขอแสงขอแสงก่อนค้างไว้ก่อน
พี่สองพี่ยังหลับเลย
จะได้นอนเร็ว
พรุ่งนี้สิบโมงเก้าโมงขึ้นไปก็มาถึง
ตาแดงแน่ไหม
ทันเหรอ ตาแดง
หมูปิ้งน่าจะทัน
เช้าวันอาทิตย์ไม่มี
แฟ พี่ตีอะหนักที่สุดเลยโอ้โห
แล้วพี่ไม่ช่วยคนก็ไม่ได้ถ่ายนะไบ
เออ
อ่านั่นพี่ไม่เปิดแล้ว
เอาเปิดสิ
เห็นไหม
ใส่แว่นตาละ
เอาเปิดด้วยเลย
ใส่แว่นกันแดดดิ
ไหนทนได้อยู่แล้ว สภาพออก
เอามาเอาไฟฉายไปถือ
เต้เหนื่อยแล้ว
ได้พักผ่อนสุดท้ายก่อนนะ
เจอกันนะครับ
ช่วยถ่ายไฟหยดสุดท้ายให้ถ่ายไฟหยดสุดท้าย
พรุ่งนี้จะโชว์เอวเลย
นี่
แปดเลยใช่ไหม
เลขแปดเลย
เออนี่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไปหรือไม่มาหมอ
ได้ข่าวเต้นคนเดียวนะไป ไม่เป็นไรได้นั่นเอง
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ยั่วก่อนยั่วก่อน เผื่อเปลี่ยนใจ
ได้ข่าวได้ข่าวว่าไปฟอร์มใช่ไหม
ไปนั่ง
ใส่ไฟให้อยู่ถ่ายให้หน่อยดิ
เออ ไฟยิ้มเข้าตามากเลย
เออพี่เต้
ลูกคู่อ๋อ ไม่เห็นว่ามืด
ลูกคู่กับพี่เต้เหรอ
ไปแล้วพี่เต้เจอกันครับสวัสดีครับสิบโมง
อย่าลืมทวิตบอก
ได้มาสิบเอ็ดโมงก็ได้
ทวิตบอกคนอื่น
เปีย
อย่าลืมบิ้วนะ
ไม่อย่าลืมบิ้วให้คนดูมาดูเยอะๆนะ โอเคไหม
วนไปอย่างนี้อ่ะพี่
วนไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อข้างหลังนู้น ใกล้
บอกนี่ด้วยนะ บอกนี่ด้วย
เจอกันนะครับ
อย่าลืม
ๆใกล้ๆแม่งอยู่นู่นใต้นู้นเลย
เขาอยู่กับที่บ้านไง
เนาะอย่างเงี้ยเอาก็เหมือนก็เหมือนมา
อะไรนะ
ภาษาอะไรวะ
กลับถูกปะเนี่ยดูนะ
อ่า
เออ กลับถูกนะ
กลับถูกนะเราออกทางนี้เปล่า
ให้ไม่ถาม